การผลิตกากถั่วเหลือง กากมันหมักยีสต์เพิ่มโปรตีน 12.5% เพื่อลดต้นทุนค่าอาหารสัตว์เช่น ใช้เป็นอาหารหมูเป็ดไก่เป็นต้น อัตราการใช้มันหมักยีสต์กับหมูเป็ดไก่และสัตว์อื่นๆอยู่ท้ายคลิปนะจ๊ะ สวัสดีท่านที่กำลังชมช่อง Tumde Channel ของเราคลิปนี้จะมาบอกสูตรการหมักกากมันสำปะหลังสดหมักยีสต์กากถั่วเหลืองสดหมักยีสต์ กากถั่วเหลืองหรือกากมันสำปะหลัง เป็นผลพลอยได้จากโรงงานอุตสาหกรรมซึ่งเรียกกันว่าเป็นวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรที่มีราคาถูก แต่สามารถนำมาใช้เป็นแหล่งอาหารโปรตีนสำหรับสัตว์เลี้ยง หรือนำมาใช้เป็นวัตถุดิบส่วนผสมของอาหารสัตว์เพื่อลดต้นทุนได้ ประโยชน์ของกากถั่วเหลืองและกากมันหมักยีสต์ มีปริมาณโปรตีนสูง มีราคาถูกช่วยลดต้นทุนการผลิต มีคุณค่าทางโภชนาการอาหารสูงใกล้เคียงกับอาหารสำเร็จรูป เป็นการนำเอาวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรมาใช้ให้เกิดประโยชน์และเป็นอีกทางเลือกในการเลี้ยงสัตว์ หากผสมอาหารสัตว์เองได้จะช่วยเกษตรกรลดต้นทุนได้มาก เคล็ดลับวิธีการเลี้ยงสัตว์เพื่อการลดต้นทุนได้โดยนำวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรที่หาซื้อได้ง่ายในท้องถิ่น อาทิกากมันสำปะหลังหรือกากถั่วเหลืองนำมาปรุงแต่งใหม่ให้มีคุณค่าทางโภชนาการอาหารที่เพิ่มขึ้น มีพลังงานและโปรตีนสูงด้วยกระบวนหมักกับยีสต์ขนมปังอย่างง่ายๆอีกทั้งยังสามารถนำมาใช้เป็นวัตถุดิบอาหารสัตว์ได้ด้วยวัตถุดิบส่วนผสมดังต่อไปนี้ วัตถุดิบส่วนผสมและวัสดุที่สำคัญ อัตราส่วนการผลิต 100 กิโลกรัมโดยประมาณ 1. กากถั่วเหลืองหรือกากมันสำปะหลัง 100 กิโลกรัม 2. ผงยีสต์ขนมปัง 35 กรัม 3. น้ำตาลทรายแดง 60 กรัม 4. ปุ๋ยยูเรีย 46 0 0 600 กรัม 5. กากน้ำตาล 1 ลิตร 1 กิโลกรัม 6. น้ำสะอาด 10-15 ลิตร 7. อื่นๆ ได้แก่กระบะพลาสติกสำหรับผสมอาหารถังน้ำพลาสติกพลั่วหรือจอบถุงพลาสติกหรือกระสอบบรรจุอาหารสัตว์ และอื่นๆ ขั้นตอนและวิธีการผลิตกากถั่วเหลืองหมักยีสต์ 1. ขั้นตอนการขยายยีสต์ขนมปังโดยละลายน้ำตาลทรายแดงกับน้ำเปล่า 10 ลิตรในถังพลาสติกแล้วเทผงยีสต์ลงไปคนให้เข้ากันนาน 10-15 นาที สังเกตจากฟองเต็มถังแสดงว่ายีสต์ขยายตัวแล้วพร้อมนำไปใช้งาน 2. ขั้นตอนการเตรียมปุ๋ยยูเรียโดยนำปุ๋ยและกากน้ำตาลตามอัตราส่วนที่กำหนดคนละลายให้เข้ากันใส่เตรียมไว้ในกระบะผสมอาหาร 3. นำยีสต์ที่ขยายตัวแล้วเทลงไปผสมกับปุ๋ยและกากน้ำตาลที่ละลายเข้ากันดีในกระบะผสมอาหารแล้วคนทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้ง 4. รอให้ยีสต์ขยายตัวอย่างน้อย 1 ชั่วโมง แล้วตักกากถั่วเหลืองหรือกากมันทั้งหมดใส่ลงในกระบะผสมอาหาร แล้วคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เป็นเนื้อเดียวกัน 5. ตักส่วนผสมทั้งหมดใส่ในถุงพลาสติกหรือกระสอบบรรจุอาหารสัตว์ที่มีถุงพลาสติกรองชั้นใน แล้วมัดปากถุง ปากกระสอบให้แน่น เก็บไว้ในที่ร่มใช้เวลาในการหมัก 21-30 วันจะได้กากถั่วเหลืองหรือกากมันหมักยีสต์พร้อมนำไปใช้เลี้ยงสัตว์ต่อไป การนำกากถั่วเหลืองหมักยีสต์หรือกากมันหมักยีสต์ไปใช้ประโยชน์ เมื่อผ่านกระบวนการหมักแล้วกากถั่วเหลืองจะเพิ่มโปรตีนได้สูงถึง 12% ส่วนกากมันสำปะหลังจะเพิ่มโปรตีนได้สูงถึง 12.5% เกษตรกรสามารถนำกากถั่วเหลืองหมักยีสต์หรือกากมันหมักยีสต์ที่ได้ไปใช้เลี้ยงเป็ดไก่โดยใช้ในอัตรา 2% ของน้ำหนักตัวเมื่อเป็ดไก่มีอายุได้ 1 เดือนขึ้นไปหรือนำไปเป็นส่วนผสมของอาหารสำเร็จรูปเพื่อลดต้นทุน คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ถ้ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย สวัสดีจ้า อัตราการใช้มันหมักยีสต์